สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น รถกระบะ4ประตูนะคะ ได้เป็นรถปี 2017.2018 นะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นMazda BT 50 นะคะ 50 Pro นะคะ เดี๋ยวพาชมรถนะคะ รถสีน้ำตาลนะคะ ภายในเป็นสีดำ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ 4ประตูออโต้นะคะ รถสวยมากนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์แค่ 77,000 โลนะคะ ใครหาอยู่ ลองเข้ามาชมนะคะ เพราะว่าตั้งราคาไม่แพง ตั้งราคาเท่า ราคาตัดหน้าร้านแล้วนะคะ ขายอยู่ที่ 450,000 นะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ ราคาเท่า รถเงินสดเลย เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ ไม่ 77,000 นะคะ มีจอเบาะหนัง เกียร์ออโต้4ประตูนะคะ ภายในสวยเบาะไม่ช้ำนะคะ ราคาถูกมากนะคะ ใครหารุ่นนี้หาราคาไม่แพงนะคะ ลองเข้ามาชมรถได้นะคะ หรือโทรสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ ที่เบอร์ 0874655665 นะคะ รถอยู่อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ หรือ search Google แบบว่าสันติรถบ้านก็ได้นะคะ ลองเข้ามาชมรถจริง